สวัสดีครับพบกับผม BOY ยอดศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีอะไรใหม่ๆมาอวดกันอีกแล้ว <laughs> เวลาว่าง Shopee อีกแล้วครับ แต่วันนี้ผมสั่งอันนี้มานะผมอยากจะมาอวดเพื่อนๆแล้วก็แนะนำเพื่อนๆจริงๆอันนี้ไม่ใช่ของเล่นแบบ งอแงงอ่ะเออคนที่ชอบจริงๆมันก็คือชอบจริงๆนะครับ อ่าเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่า จำข่าวได้ใช่ไหมที่ต้นแคคตัสหรือว่าบ้านเราเรียกว่ากระบองเพชรอ่ะ เดี๋ยวนี้โด่งดังกันมากเลยนะตกต้นละหลายพันอ่ะบางต้นเป็นแสนเลยครับตอนเนี้ย มีการประมูลแล้วก็ไลฟ์สดอะไรขายกันด้วยนะ ซึ่งผมได้ไอตัวนี้มา ทืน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  น่ารักหรือเปล่า น่ารักหรือเปล่า เนี่ย ผมว่ามันน่ารักนะ ไอเดียคือ ผมอะ ได้กระถาง ก็เหมือนกับกระถางดอกไม้นั่นแหละ แต่ผมจะเอามาใส่ไอ้ต้นแคคตัสก็คือ กระบองเพชรหรือว่า ต้นไม้ต่างๆแต่ผมว่าถ้ามีไอ้ตัวเนี้ยมัน มันสวยนะผมว่านะมันมีรูด้วยนะในเนี้ย ผมจะ ผมจะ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  ผมจะนี่ คุณเห็นแก้วน้ำนี่ไหม แก้วน้ำนี่คือ แก้วน้ำ กาแฟชากาแฟที่ยี่สิบบาทนะ นี่ ก็เกือบเกือบอ่ะ อันนี้สูงฝาเฉยๆถ้าถอดฝาออกประมาณแก้วน้ำนี้ ก็ประมาณสวยอ่ะ ซึ่งการผมที่สั่ง Shopee แล้วก็ร้านเขาก็ดีด้วยนะเนี่ยคือห่อ bubble มาอย่างดีอ่ะ เนี่ย ตอนเด็กๆชอบเล่นมาก ไม่นานก็คือผมสั่งแบบวันหนึ่งอ่ะ ประมาณสั่งคืนนี้ตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยนะแล้วผมก็ไปถามเขาแล้วก็ขอขอ ขอความปรึกษาเขาว่า ผมอยากสั่งหลายๆอันอ่ะคือการสั่ง Shopee นะครับคือผมงงมากแล้วผมไม่เคยสั่งด้วยก็คือมันจะมีแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแบบที่สี่ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยผมอยากได้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ผมอยากได้หมดเลยซึ่งการกดสั่งไปอ่ะมันกดสั่งไม่ได้อ่ะก็คือคุณก็ต้องเลือกอันนี้สองอันนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็สอนมาดีมากที่ร้านนะที่ร้านเขาเขาบอกว่าคุณก็ คุณก็ไปกดเข้าแล้วเข็นนะแล้วคุณก็เลือกแบบที่หนึ่งเข้าแล้วเข็นแบบที่สองเข้าแล้วเข็นแบบที่สามเข้าแล้วเข็นแบบที่สี่เข้าแล้วเข็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็ แล้วคุณก็ จ่ายเงินรอบเดียวไปเลยอย่างเงี้ย เนี่ยสวยอ่ะอเวนเจอร์ถูกใจมากเลยอ่ะ <laughs> เอ่อตรงในตรงกลางก็จะเป็นรูนะครับมันจะเป็นเรซินแบบ มันมันแนวแบบ ยางๆอะนะเนี่ย ไม่ต้องกลัวแตกเลย ข้อหัวก็ ไม่ไม่แตกซึ่ง ทำไมถึงต้องใส่ต้นแคคตัสแคคตัสก็คือผมเรียกง่ายๆคือทำไมต้องใส่ต้นกระบองเพชรใช่ไหมกระบองเพชรก็คือ มันอยู่ในร่มได้อยู่ในแดดก็ได้แต่เราต้องเอาไปตากแดดนิดหน่อย อาทิตย์หนึ่งให้น้ำแค่แบบสองครั้งอาทิตย์หนึ่งนะก็คือเจ็ดวันสามวันให้น้ำครั้งหนึ่งเงี้ย ซึ่งในรูเนี่ย มันน้ำมันก็จะไม่รั่วไม่ซึมมันก็จะไม่เจิ่งห้องอะครับ ซึ่งไอเนี้ยมันก็เป็นที่ประดับอยู่แล้ว เนี่ย ผมสั่งมา สวยด้วยอะเรื่องของเรื่องอะ โคตรดีใจเลยนี่ยังไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ยยังอยู่ในรถฝนตกอยู่เลยครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะถ้าใครอยากเล่นอ่าพวกแนวกระบองเพชรหรือว่าต้นแคคตัสที่ ที่กำลังแบบฮิตกันมากในในช่วงคือ ตอนนี้ใน TikTok อะฮิตกันมากหน้าเฟซก็ฮิตกันมากใครๆก็เดินไปไหนก็ฮิตกันเงี้ย แล้วใครอยากได้กระถางนะ กระถางมันก็เท่าไหร่แล้ววะห้าสิบหกสิบ ถ้ากระถางนี้มันสวยๆนะสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ เราก็เพิ่มไปอีกเท่าตัวหนึ่งอันนี้ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทแปดสิบบาทอย่างเงี้ย ผมว่าอันนี้สวยแล้วก็แต่งห้องได้ด้วยไปวางไว้บนตู้เย็นหรือว่าทีวีนะครับเนี่ย สวยเลย อย่างชอบอ่ะผมว่า ว้าวน่ารักน่ารัก แค่นี้ละครับเอามาอวดเพื่อนๆเฉยๆ เดี๋ยวผมว่าผมจะกลับห้องกลับบ้านนะแล้วก็ ไปหาต้นไม้มาใส่ถ้าผมได้ใส่ต้นไม้แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาอวดนะครับ แค่นี้ละครับสวัสดีครับ